ค่ะนี่คือผู้นำระบบของบริษัทชวงโฮนะคะ ท่านคือมิสเตอร์กูเฉินจุนเป็น ผู้ที่ ตั้งโปรโมชั่นของกาแฟตองหนึ่งนะคะ นี่คือหมวดยาแผนโบราณ นี่ค่ะ ยาแผนโบราณ ชวงโฮหลินจือ อันนี้คือ เห็ดหลินจือที่เพาะพันธุ์ เองนะคะเป็นสายพันธุ์ของตัวเอง สายพันธุ์ยงเคียน นี่ค่ะ บริษัทนี้เขา วิจัยเองเพาะพันธุ์เองนะคะแล้วก็นี่คือ หนังสือนักวิทยาศาสตร์นะคะที่เป็นคู่มือของ เห็ดหลินจือคู่มือของสารออกฤทธิ์นะคะ มีจำหน่ายที่บริษัทชวงโฮเท่านั้นนะคะ ผลการวิจัยจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดเลยนะคะ นี่ก็เป็น number 2 แล้วก็นี่ก็เป็น โปรโมชั่นกาแฟตองหนึ่งนะคะ ในหมวดนี้ก็เป็นหมวดของ ผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันมีเจลกรีนชิแล้วก็ แชมพูวีแคร์สบู่วีแคร์แล้วก็ อาหารผิวชุดวีแคร์แล้วก็ มีโฟมมิ่งดิวและชุดอัลฟาเซนบำรุงผิวหน้าพวกสกินแคร์นะคะ มันก็มีวีคอลลาเจน มีรูชุนชา กาแฟจริงใจและก็โบตานิคอล จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ของ กลุ่มบริษัทชวงโฮจะเป็นสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็นี่คือ เจ้าของบริษัทนะคะ มิสเตอร์กูผิงเจียนะคะ อันนี้ก็วารสารต่างๆนะคะ วารสารชุดนี้จะส่ง ไปถึง บ้านสมาชิกทุกคนนะคะ เป็นวารสารประจำเดือนนะคะ แต่ว่าจะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะเนี่ยค่ะ เราอยู่บ้านเราก็สามารถที่จะได้รับข่าวสารจากบริษัทนะคะ เพราะว่า บริษัทเขาจะส่งไปให้เราถึงบ้านนะ2 เดือน1เล่มนะคะ ปีละ6เล่มตกเล่มละ20 บาทเองนะคะ เพราะว่าต่ออายุปีละ120 บาท เป็นค่าวารสารนั่นเองนะคะ มันเป็นความรู้ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะอยากรู้เรื่องอะไรเขาก็บอกหมดนะคะแล้วก็แชมพูนะคะเห็นไหม แชมพูเนี่ยมีส่วนผสมของอะไรบ้างอะไรบ้างเขาก็บอกหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สารสกัดหลินจือมีสารออกฤทธิ์เช่นไรแล้วก็นี่คือใบรับรองต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นห้องสัมมนา ความรู้เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็นี่คือชวงโฮหลินจือคุณภาพระดับสากล กลุ่มบริษัทชวงโฮมีเครื่องมือ มีฟาร์มเพาะปลูก แล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์นะคะนี่ศูนย์ควบคุมทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ว่าด้วยเห็ดหลินจือ สถาบันวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพของผลิตภัณฑ์อาหารนะคะแล้วก็ฟาร์มทดลองในร่ม ศูนย์ควบคุมคุณภาพและก็ศูนย์พัฒนา สายพันธุ์เห็ดหลินจือ นะคะแล้วก็นี่สวน เทคโนโลยีนะคะ สมุนไพรเห็ดหลินจือนะคะนี่ค่ะ มีฟาร์มเพาะปลูก นี่ค่ะ พวกนี้เป็นมาตรฐานสากลหมดเลยนะคะ เป็นที่ยอมรับระดับโลกนะคะดูนี่ห้องการสกัดห้องควบคุมการสกัดนะคะนี่ค่ะ เพราะเขาก็ต้องตรวจว่าจะมีสารออกฤทธิ์ออกมาเยอะเพียงใดต้องดูนะคะและ การบรรจุ ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย เครื่องตรวจจับโลหะหนัก แล้วก็การทำให้เข้มข้นกระบวนการสกัด2ขั้นตอนแล้วก็กระบวนการผลิตเทคโนโลยีอันทันสมัย และ กรรมวิธีการผลิตที่โดดเด่นควบคุมผลิตภัณฑ์ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ นี่นะคะ หนึ่งเดียวในโลกที่ทำได้ขนาดนี้นะคะ